สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนครับ
ับ
สวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
ครับเริ่มคนแรกเลยแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใคร
เราแหละ
สวัสดีครับผมอั๋นนครพัฒน์ครับผม
อ่า
สวัสดีครับผมแฮกชาลีครับ
สวัสดีครับแทนบุรันรัตน์ครับ
ครับแต่ละคน feedback ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างพี่อ่านในฐานะเล่นบทเป็นคิงเนาะเป็นพี่ชายของควีนอ่ะ
ครับก็ ถือว่าได้รับการตอบรับดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกคนที่ประเทศไทยแล้วก็ inter fan ดูจากการที่ไปไลฟ์ TikTok คือแบบ อเมริกาใต้หรือชาวต่างชาติเยอะมาก
อืม
ทุกวันนี้แทบจะต้องไปเรียนภาษาสเปนแล้วฮะ
เออ
จะได้คุยกับเขาได้รู้เรื่องในครับผมใช่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาตื่นเต้นมากตื่นเต้นแทนทุกๆคนเลยครับผม
มาเลยแพ้คุณสามนะคุณสามเออ
ครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณที่เชียร์3ถึงจะเป็นแค่บริการแต่บอกเลยว่าทุกคนเชียร์3เพราะว่า3เนี่ยเป็นเหมือนคิวปิด
ครับ
ให้กับควีนกับโบนิตา inter fan เหมือนกันบอกเลยว่า
อืม
ภาษาโอ้โหเม็กซิโกไทยสเปนเกาหลีบราซิลมาหมดเราคือแบบได้ภาษาตรงนี้เลยบอกเลยว่า ต้องไปเรียนที่ไหนบอกพี่ด้วยนะพี่จะไปเรียนด้วย
ครับ Google
Google ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่ ตอบรับดีแล้วก็ได้ดูซีรีส์คนโปรดของควีนด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะพี่แทนเลยพี่แทนคนนี้สำคัญเลยยังไง
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ support ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือ inter fan นะครับขอบคุณสำหรับทุกๆโอกาสที่เข้ามานะครับแล้วก็กระแสตอบรับเรื่องนี้ดีมากๆเพราะว่าผมเห็นตั้งแต่น้องทีมงานทุกๆคนเลยครับตั้งแต่ก่อนเริ่ม จนถึงตอนนี้ follower คือแบบกระแส mass มากพุ่งมากๆเลยก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ขอบคุณกระแสตอบรับในตัวของกองทัพนะครับเป็นการมาเล่นบทร้ายเรื่องแรกเลยครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ
มาถามว่าเรื่องนี้กองทัพเล่นเป็นร้ายครั้งแรกเนี้ย
ครับ
มีคนรักมากกว่าคนมีคนเกลียดไหม
มีคนเกลียด
เออ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าเรารู้สึกว่าอ่ะการที่เราเล่นร้ายแล้วคนรู้สึกว่าอินไปกับบทร้ายอะครับเรารู้สึกว่าอ่ะเราประสบความสำเร็จไปขั้นหนึ่งแล้วทำให้คนดูเกลียดแล้วก็อินตามไปเอาใจช่วยควีนแบบ
เออ
เข้ามาโจมตีกองทัพอะไรอย่างเงี้ยครับ happy ครับ
มันแตกต่างจากบทที่เราเคยเล่นไหมอ่ะ
แตกต่างค่อนข้างเยอะเลยครับเพราะว่าผมจะเล่นจากฝั่งดีมาตลอดแต่พอเราพลิกมาเล่นร้ายครับรู้สึกว่าเราพยายามตีความทำยังไงก็ได้ให้ตัวละครร้ายมันมีมิติมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ร้ายโดยไร้เหตุผลมันร้ายโดยความแบบทุกอย่างที่กองทัพมันกระทำสิ่งใดลงไปอะครับคือเขารู้สึกว่าเขาไม่ผิดเขาต้องทวงความเป็นธรรมของเขาในจุดนี้คืน
ตอนแรกแฟนคลับแล้วก็มีแบบเอ๊ะคู่นี้จะมีวายไหมมีอะไรไหมแอบกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยพี่ห่วงน้องมากเลย
ผมกับคนนี้เหรอ
เออนี่ไงพี่น้องมี
มีคนเชียร์
อ๋อ
อ๋อ
แบบว่า
มีคนเชียร์นะ
อ่า
สามกับคิงจะจบกันยังไง
อ่า
อ่า
เออแล้วคิงกับแทน
คือตอนเนี้ยกระแสของคุณคิงเนี่ยอันดับแรกเลยคิงดีไหม
ไอ้ไม่คิงกับ อ่า
อ่า
ใช่เพราะว่าทุกครั้งที่ออกมามักจะมีซาวตัวร้าย
อ่า
อืม
ซึ่งบอกตรงนี้เลยว่าที่ผมถ่ายมาผมยังดีอยู่นะ <laughs> ยังเป็นพี่ชายที่ support น้องในทุกๆเรื่อง
อืม
ส่วนกับคนนี้ก็น่าจะไม่ได้ส่วนนี้ลุ้นไม่ได้แล้วเพราะว่า ไปแล้ว
อ๋อ
แต่เดี๋ยวอาจจะถ้าสมมติกระแสดีเดี๋ยวอาจจะมีวายเรื่องหน้าเราสองคนอะไรอย่างนี้ครับผม
อ่า น้องแฮกค่ะในบทของคุณสามเนี่ยถูกกล่าวขวัญเยอะเหมือนกันนะ
บอกเลย เยอะมากครับเยอะมากจริงๆครับแล้วก็อีกหนึ่งบทเลยที่มารับบทเป็นสามเนี่ยเป็นการพลิกบทเหมือนกันพลิกเลยก่อนหน้านี้ก็เป็นเหมือนแทนเลยครับแทนเล่นดีแล้วมาเล่นร้ายผมเล่นร้ายก่อนแล้วมาเล่นดีพอมารับเป็นสามจริงคือยากครับยากมากเพราะว่าในตัว character สามเนี่ยมันมี2 character ในตัวเดียวกันซึ่งมันมีความจริงจังและมีความทะเล้นเพราะฉะนั้นการตีความให้ทุกคนเข้าใจถึงอารมณ์ณซีนนั้นอ่ะมันยากมากครับยากมาก
ต้องเรียกว่าฮะ
แต่สุดท้ายแล้วพี่เอ๋ก็ทำให้สามมันโดดเด่นขึ้นมาได้ใช่พี่เอ๋พุ่มกับพี่เอ๋ปัทมาพี่เอ๋กัสมา
ผู้กำกับผู้พี่เอกผู้กำกับเอก
พี่ก็
<laughs> พี่เอ๋กัสมาพี่เอ๋กัสมาทำให้สามอ่ะมีชีวิตชีวามีความเป็นสามได้จริงๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนครับ
ปัท มาแฟนเขา
แต่เขาบอกว่าคนอื่นเขาดราม่ากันมีสามคนเดียวที่แบบว่า
ขอบคุณครับ
มีเป็นตัวแบกเป็นตัวเบรกเป็นตัว relax
เป็นตัว relax เป็นตัว relax ซีนให้กับซีนนั้นไม่เครียดไปเนาะ
เออ
ก็ขอบคุณครับขอบคุณที่ชอบสามและเชียร์สามนะครับขอบคุณมากครับ
แล้วพี่คิงล่ะคะในฐานะเป็นพี่ชายแล้วแบบเป็นพี่ชายพระเอกแล้วตอนนี้เขาบอกเป็นพี่ชายพระเอกเป็นพี่ชาย
ก็ ถือว่าได้รับ หมายถึงยังไงพี่ชายพระเอกหมายถึงยังไง
ไม่ไงหมาย
พี่ชาย
พี่ชาย
ถึงว่า
ตัวพี่ชายเมะไง
ควีนไงพี่ชาย
อ๋อ
เมะไง
ควีน
ก็ถือว่าดีใจครับดีใจเพราะว่าเห็นน้องเหนือกับน้องแตงกวาเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็รู้สึกดีใจที่ทุกวันนี้คือแบบทุกคนแบบรักน้องๆรักพวกเราอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มีส่วนร่วมกับซีรีส์เรื่องนี้ครับผมใช่
เออ อืม
วันนี้แล้ววันนี้จะได้ดู Final EP พร้อมกัน
ครับผม
จุดพีคของเรื่องยังไงใดๆอ่า
ก็เดี๋ยวต้องไปรอ ดูในโรงหนังนะฮะว่า
พร้อมกันในโรงเนาะ
สุดท้ายแล้วเราทุกคนเนี่ยจะดำเนินเรื่องไปยังไงแล้วน้องๆทั้งคุณควีนทั้งคุณเบ๊บจะเจออะไรบ้างเนี่ยต้องไปชมพร้อมๆกันในโรงครับผม
ฝากทิ้งท้ายหน่อย
อ่ะฝากเลย
ครับก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆคนนะครับชาว inter fan แล้วก็ พวกเราดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่กระแสซีรีส์ของเราเนี่ยได้รับการตอบรับดีมากยังไงอั๋นพี่แฮกแล้วก็ น้องแทนก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ฝากด้วยเดี๋ยวนอกจากงานวันนี้แล้วเดี๋ยวที่ว่าออน กลางคืนนี้
อ๋อเรามีวันนี้วันอาทิตย์ สี่ทุ่มครึ่ง นะฮะก็ถือว่าเป็น
ของทางช่อง
EP สุดท้ายแล้ว สี่ทุ่มครึ่ง
ทางช่อง
เจ็ดถ้าช่องอ่ะ
EP 7
ช่อง EP 7
อ๋อ EP 7อยู่เหรอ
ใช่ช่องจะเป็น
EP 7
EP 7แต่ถ้าวันนี้จะเป็น
อ๋อโอเค
EP 8 Final
อ๋อโอเคโอเคงั้นก็ฝากด้วยนะครับเป็น EP 8นะครับทางช่อง 7 HD นะครับ สี่ทุ่มครึ่ง นะครับผม
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับขอับคุณครับ
บ